พี่ว่านเป็นไงบ้างคะผม
ครับ ก็ดีฮะ ของนี้ก็เป็นมาจาก เงินบริจาคของประชาชนนะฮะที่บริจาคให้กับทางช่อง 3 ก็ไปซื้อข้าวปลาอาหารแห้งนะฮะเป็นถุงยังชีพนะฮะเพื่อไปแจกจ่ายสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่
ค่ะ ค่ะ เห็นแล้ว
อยู่ห่างไกลหรือว่า ขาดของอุปโภคบริโภคในตอนนี้นะฮะ
พี่ปั้นรู้สึกไงบ้างคะที่มีดาราเกาหลีนั่งอยู่ข้างๆ
อันนี้ ท่านประธานมานะฮะ
ท่านประธานมาเองนะคะ
ปาร์ค เต้ยแฟรอย หลายคนอาจจะจำไม่ได้ ให้สังเกตที่สายตาและคิ้วเจ้าชู้ของเขาคุณก็จะจำได้เต้ยแฟรอย
เออ อย่ามาว่าลูกฉันนะ
เอาล่ะฮะ หล่อฮะหล่อไม่ได้ว่าฮะบอกหล่อ
ยังไงดีคะท่านประธาน
ครับ ก็ได้ออกมาจากบ้านเพราะเหตุนี้แหละครับ ไม่งั้นก็คงได้อยู่แต่ในบ้านดีครับได้มาทำประโยชน์ให้กับส่วนรวม
สุดยอด
เปลี่ยนหน่อยเร็วมาเปลี่ยนหน่อยล้อเล่น
<laughs>